จะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษจริงจังทีไร เรียนไปได้สักพักก็ถอดใจ โอ้ยมันยาก มันเยอะ มันไม่รู้จะเริ่มยังไง เข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คะน้าเลยแอบเอาบทเรียนจากคอร์สพูดฝรั่งได้ดั่งเสกที่เราพาทุกคนมาเริ่มวางแผนการเรียนภาษาจริงจังใหม่ ให้ได้ผลแบบต่อเนื่องสักทีสาม step ในการวางแผนการเรียนภาษาไม่ให้ล้มเหลวอีกต่อไป มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาเรียนในคอร์สแล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลด workbook อุ้ยสวยงามของเรานะคะ อย่าลืมไปดาวน์โหลด workbook นะ เราจะทำกิจกรรมไปด้วยตลอดคอร์สนะคะ แล้วเราก็จะมีเหมือนกับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโน้ตบุ๊กของทุกคนเป็นเหมือนเอกสารที่ทุกคนสามารถเขียนคำตอบ เขียนเวอร์ชั่นของตัวเองเขียนแบบฝึกหัดได้ในนี้นะคะ รวมถึงอีกอันนึงที่เรามีมาให้ด้วยก็คือ listening and reading guidebook นะคะสำหรับคู่มือรวมฝึกฟังได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะอ่ะเริ่มกันที่ สาม step นะคะ ตั้งเป้าหมายและวางแผนฝึกภาษาไม่ให้ล้มเหลว ก่อนอื่นเลยทำไมต้องตั้งเป้าหมายครูก็เรียนภาษาตั้งเป้าหมายอะไร โอ้ยยิ่งใหญ่แล้วอลังการนะ มันมีเรื่องนี้ที่เราต้องคุยกัน เพราะว่าเวลาเขาบอกโอ้ยครูคะน้าอยากเก่งภาษาอยากเก่งภาษา อันเนี้ยคือแต่ละคนน่ะเป้าหมายการเก่งภาษาหรือการใช้ภาษาไม่เหมือนกันเก่งภาษาของแต่ละคนคนละอันกันไม่เหมือนกันเนาะแล้วคะน้าก็ไม่สามารถบอกทุกคนว่าทุกคนต้องเก่งเท่านี้หรือทุกคนต้องเก่งเท่านี้หรือทุกคนเก่งแค่นี้พอแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของตัวเองว่าเราต้องการเอามันไปใช้ทำอะไรเพื่ออะไรตอนไหนยังไงถูกต้องไหมคะบางคนบอกว่าใช้ภาษาคล่องอยากเก่งภาษาอ่ะใช้ภาษาพูดได้เนี่ยพูดได้ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะพูดได้บางคนพูดได้หมายถึงอ่าถ้าฉันไปต่างประเทศแล้วฉันต้องไปจองโรงแรมไปซื้อของไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วจ่ายตังค์ได้เนี่ยอันนี้ถือว่าพูดได้แล้วอันนั้นก็พูดได้สำหรับเขาแต่บางคนบอกว่าพูดได้สำหรับฉันเนี่ยฉันตั้งเป้าหมายว่าฉันอยากที่จะสนทนาในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมความเหลื่อมล้ำในสังคม <laughs> การเมืองการปกครองอะไรเงี้ยกับเพื่อนของฉันได้อันนี้ก็พูดได้เหมือนกันหรือพูดได้สำหรับบางคนอุ้ยฉันต้องการจริงๆแล้วคืออยากที่จะทำงานต่างประเทศได้เลยคืออยากไปทำงานต่างประเทศได้ใช้ภาษาในระดับที่มัน professional ได้ฉันมองไปถึงตรงนั้นหรือฉันอยากที่จะไปเรียนต่อฉันอยากที่จะมีครอบครัวมีแฟนไปไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยอันเนี้ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วเราไม่สามารถบอกได้ว่าคุณต้องมาเลเวลนี้คุณต้องมาเลเวลนี้นะคะเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายเลยสำคัญที่มันชัดสำหรับเราว่าเพื่ออะไรเราเรียนสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเพราะมันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมายทำไมต้องได้ภาษาเพื่ออะไรสำหรับเรานะคะทีนี้ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันมี ข้อจำกัดอยู่นิดนึง คือเรามักจะตั้งเป้าหมายกว้างๆ หลวมๆ กว้างหลวมในลักษณะที่มันไม่กระตุ้นให้เกิด action มันไม่กระตุ้นให้แบบ เออ มันก็ดีอะนะ แต่ว่าถ้าจะให้ลุกขึ้นมาเรียนแบบนี้ทุกวัน เออ ไม่เอาดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลวมๆ เช่น เช่น หลวม เช่น ฉันจะพูดได้คล่อง เร็วๆนี้ โอ้โห คล่องนี่กว้างมากนะคะ หรือฉันอยากเขียนเก่งขึ้น อยากเขียนภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้น โอ้ อันนี้ก็ยังกว้างอยู่นะคะ หรือฉันอยากฟังฝรั่งรู้เรื่องมากกว่านี้ อ๋อ ฝรั่งชาติไหน ฝรั่งพูดเรื่องอะไร อันเนี้ยนะคะ มันค่อนข้างกว้างเนาะ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันเป็นคอนเซปต์นะคะ ที่ไม่ได้พูดเองนะคะ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า Fluent Forever นะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Gabriel Weiner นะคะ เขาเป็นคนที่ศึกษาในเรื่องของการเรียนภาษาเนาะ ทั้งหมดในในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของวิธีการเรียนภาษานะคะ Fluent Forever เนี่ยเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี fluency goals หรือเป้าหมายความคล่องในการใช้ภาษาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราต้องมานั่งคุยกันว่าสำหรับคุณน่ะคืออะไร สำหรับเราอ่ะเป้าหมายของเราในการใช้ภาษาคืออะไรนะคะ สำหรับคะน้าเนี่ยคะน้าก็เลยแบ่งออกมาให้เป็นสามข้อเพื่อจะได้ชัดมากยิ่งขึ้นว่าเป้าหมายของเราเป้าหมายเก่งภาษาของเราคืออะไร หนึ่งคือมันต้องเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงก่อน realistic สมมุติว่าวันนี้เริ่มเรียน เอ บี ซี อาทิตย์หน้าเราจะพูดเหมือน native speaker เลย อันนี้ก็เกินความเป็นจริงไปนิดนึงคะน้าคิดว่าทุกคนส่วนใหญ่สามารถพอพอพอจับได้อยู่แล้วว่าอันไหนมากแค่ไหนที่พอเป็นจริงได้สำหรับเรา เราอาจจะให้เวลากับสิ่งนี้น่าจะสักประมาณหกเดือนเราอยากที่จะสามารถสนทนาได้แบบนี้แบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นไปได้จริงก่อน ไม่ใช่แบบ <laughs> พรุ่งนี้เก่งเลยค่ะ อันนั้นก็โอ้เกินไปนะ หรือแล้วก็อย่างที่สองคือ specific คือลงลึกเฉพาะเจาะจงยิ่งเห็นเป็นภาพว่าใช้เมื่อไหร่พูดกับใครสถานการณ์ไหนยิ่งดีนะคะ มันจะเห็นว่าเช่นแบบเอาไปใช้เรื่องอะไร ทางการไหมหรือชีวิตประจำวันทั่วทั่วไป พูดเร็วพูดช้า เอาสำเนียงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นฉันต้องการคุยกับเจ้านายที่ทำงานให้ได้คล่องอ่าหรือฉันต้องการไปต่างประเทศแล้วเอาตัวรอดได้ในชีวิตประจำวัน แต่อาจจะแบบนั่งคุยสนทนาการเมืองการปกครองอะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นนะหรือฉันต้องการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศได้ ฉันต้องการเรียนสาขาอาชีพนี้นี้ เพราะฉะนั้นฉันต้องการเข้าใจเลคเชอร์แล้วสามารถ present ได้ อันนี้ให้เห็นภาพชัดๆนะคะส่วนข้อที่สามคือมันต้อง personal เนาะมันต้องเป็นของเราจริงๆ มันถ้ามาเกิดสมมติมันเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าเรียนภาษาดีเออมีภาษาติดตัวไว้ดี มันก็ดีอ่ะหลายเรื่องในชีวิตมันก็ดีดังนั้น แต่ทำแบบไอสิ่งที่มันจะกระตุ้นให้เรายังคงทำมันทุกวัน โอ้ย ซื้อทองศัพท์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรที่มันเป็นสำหรับเราจริงๆเราอยากได้จริงๆเรื่องนี้อุ้ยเราอยากไปต่างประเทศมากเพราะเรารู้สึกว่าการไปต่างประเทศมันเปิดโลกให้เรามันจะทำให้เราได้โอกาสนู่นนี่นั่นมันเป็นชีวิตเราอะอันเนี้ยเพื่อเรานะคะไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษดีนะคะอะไรที่เป็นของเราจริงๆเนาะสามอย่าง realistic specific และ personal goals นะคะที่จะบอกได้ว่าเป้าหมายของภาษาเราจะเป็นประมาณไหนทุกคนน่าจะพอมีภาพในใจอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปค่ะอีกอันนึงที่อยากจะเสริมมีหลายคนถามเข้ามาเยอะก็เลยเป็นการตอบคำถาม frequently asked question คำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยเนาะว่าครูคะน้าคะเมื่อไหร่จะเก่งภาษาใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเก่งภาษาคะน้าก็เลยเหมือนให้เป็นแบบ guideline คร่าวๆเผื่อทุกคนเอาไว้กลับไว้คิดเนาะว่าเออเมื่อไหร่เราจะเก่งภาษาทักทีอย่างแรกเนี่ยมันคือเริ่มจากเป้าหมายเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยในคำเราจะเป้าหมายเราจะไปดาวอังคารหรือเราจะไปแค่เพชรบุรีปอ <laughs> อะไรเงี้ยนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปไกลแค่ไหนนะคะเราต้องการได้อะไรมากแค่ไหนกว่าเป้าหมายเก่งภาษาอย่างที่สองคือพื้นฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้เนาะเรามีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนแล้วเราอาจจะรู้จักคำศัพท์พอสมควรหรือว่าอ๋อตอนนี้ได้เป็นประโยคแล้วค่ะแต่ว่ามันยังพูดไม่ลื่นไหลอะไรเงี้ยเราต้องมาดูพื้นฐานของเราพื้นฐานของเราเนี่ยวัดได้หลายวิธีมากๆเลยขึ้นอยู่กับเรื่องอะไรด้วยเนาะอาจจะเป็นสมมุติว่าพื้นฐานของเราวัดจากการสอบก็ได้นะสมมุติว่าเราต้องการสอบอันนี้ให้ผ่านเนาะเราก็อาจจะเอาไปสอบไปลองสอบดูอ่ะ TOEFL ไอ เอล โท อีก อะไรแล้วแต่เนี่ยมันก็บอกได้ในระดับหนึ่งเนาะอันนี้เป็น standardized testing ก็คือเป็นสอบแบบมาตรฐานบอกได้ในระดับหนึ่งหรือจะใช้แบบสากลก็ได้มันจะมีหน่วยวัดสากลที่เขาเรียกว่า ซี อี เอฟ อาร์ Common European Framework of Reference for Languages ถ้าจำไม่ผิดนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานสากลเขาก็จะมีเลเวล เอ หนึ่ง เอ สอง บี อะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถไปทำ test ได้หรือว่าลองไปวัดผลได้หรืออีกที่หนึ่งที่จะสามารถช่วยทุกคนได้แล้วคิดว่าถ้าทุกคนยังไม่ลองทำหรือว่าอยากที่จะรู้คร่าวๆว่าตัวเองมีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะฝรั่งอั่งม้อของเราเรามี self assessment form หรือแบบไม่ใช่แบบทดสอบนะเป็นแบบตรวจสอบตัวเองว่าเราอะแต่แต่มันไม่ได้เป็นแบบติ๊กข้อ A ได้หนึ่งคะแนนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะเราประเมินตัวเองว่าตอนนี้เราสื่อสารเราเข้าใจเราเอ่อเขียนได้ฟังออกมากแค่ไหนนะคะแล้วเราให้คะแนนตัวเองนะคะซึ่งมันจะมีรายละเอียดอยู่แล้วเราก็เลือกว่าเราได้เลขตัวเลขเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทุกคนสามารถถ้ายังไม่ได้ลองทำแล้วอยากสงสัยนะอยากไปทำสามารถไปได้ที่ self assessment form นะคะของฝรั่งอั่งม้อได้เลยเนาะแล้วก็พอเรารู้แล้วเรามีเป้าหมายคือปลายทางแล้วแล้วเราก็รู้แล้วว่าเราอยู่ต้นทางตอนนี้เราเริ่มที่จุดไหนแล้วทีนี้ไอตัวตรงเนี้ยระหว่างตรงกลางมันคือระยะเวลาหรือจำนวนครั้งในการฝึกแล้วฝึกมันได้บ่อยได้นานเท่าไหร่มันก็จะเป็นการบอกได้ว่าเราจะเดินไปถึงตรงเนี้ยได้ช้าหรือเร็วแค่ไหนการฝึกวันละหนึ่งครั้งฝึกวันละสิบนาทีกับฝึกเดือนละยี่สิบนาที มันไม่เท่ากันอยู่แล้วกว่าจะเดือนหนึ่งยี่สิบนาทีแล้วก็หายไป เดือนหนึ่งยี่สิบนาทีแล้วก็หายไป อันนี้ก็อาจจะไปถึงช้าหน่อยใช่ไหมคะฉะนั้นเราเดินเร็วแค่ไหนจำนวนก้าวแล้วมันถี่แค่ไหนอ่ะมันก็จะพอบอกได้นะคะสามอย่างที่จะบอกได้ว่าไอ้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะบอกได้ว่าเป็นเดือนเอ่อสามเดือนหรือประมาณเป็นปีหรือมากกว่าหนึ่งปีอะไรเงี้ยนะคะขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราเลยนะขึ้นอยู่กับเป้าหมายพื้นฐานแล้วก็ระยะเวลาในการฝึกของเราโอเคไหมคะทุกคนจะได้เคลียร์ตรงนี้เนาะทีนี้อ่ะมีเป้าหมายแหละแต่ goals หรือเป้าหมายเนี่ยมันทำให้เราแค่เห็น direction ว่าเราจะไปทางไหนถูกไหมเราเห็นว่าอ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะอ่าอีกประมาณแปดสิบกิโลเมตรนะนะคะแต่มันไม่ได้ทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้ใช่ไหมมันแค่เห็นแต่มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบอ๋อโหทุกคนมีเป้าหมายแล้วจะไปถึงกันได้หมดเลยเพราะว่าใครๆก็อยากได้เก่งภาษาทั้งนั้นแต่สิ่งที่จะทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้จริงๆเขาเรียกว่า system นะ system อ่ะลองอ่านคำคมกันสักนิดนึงนะคะ You do not rise to the level of your goals. You fall to the level of your system. Your goal is your desired outcome. Your system is a collection of daily habits that will get you there นะคะโอ้ว้าวแปลว่าอะไรนะเขาบอกว่าต่อให้เราตั้งเป้าหมายไว้สูงแค่ไหนนะเราจะไปถึงมันไม่ได้เลยต่อให้โอ้โหเราจะไปดาวอังคารเราจะไปดาวพุธดาวศุกร์เลยถ้ากระบวนการของเราอะในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงต่อให้เราแบบฉันจะไปที่นี่มันก็ไม่ไปใช่ไหมคะเป้าหมายเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่เราต้องการที่เรามองไว้แต่ระบบหรือกระบวนการเนี่ยมันคือการสะสมของการกระทำในทุกๆวันนะคะที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากเก่งโอ้ใครๆก็อยากเก่งใครๆก็ตั้งเป้าหมายได้ครูคะน้าบอกตั้งเป้าหมายแล้วจบแล้วเหรออืมอืมไม่ใช่แค่นั้นแต่มันคือการเซตระบบอะไรบางอย่างการกระทำเล็กๆน้อยๆทุกวันเนี่ยแหละที่จะทำให้เป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นไหมนะคะอันนี้เราเรียกกันว่า system นะเราเรียกกันว่า system system คือระบบกระบวนการหรือถ้าพูดง่ายๆคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำสม่ำเสมอซ้ำๆนะซ้ำๆเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นอาจจะไม่ใช่เฉพาะการเรียนภาษาอย่างเดียวก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะแต่ถ้าเป็นสำหรับการเรียนภาษาเนี่ยคะน้ามีสอง condition มีเงื่อนไขสองอย่างนะคะสำหรับการเรียนภาษานะว่า system หรือสิ่งไอ้เล็กๆเนี่ยคืออะไรคือทำอะไรหมายถึงอะไรทำอะไรคือแบบว่าพูด hi hello อันนี้คือถือว่าเป็น system แล้วหรือเปล่าอ่ะอันนี้นะคะอย่างแรกคือถ้าเป็นการเรียนภาษาเนี่ย system ของเราเนี่ยสิ่งเล็กๆที่เราทำเนี่ยต้องมีทั้ง input และ output มีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เพราะสี่ทักษะภาษามีอะไรบ้างคะ ฟังพูดอ่านเขียนเนาะ listening, speaking, reading and writing ทีนี้ถ้าจะให้มันครบวงจรของการเรียนภาษาเนี่ย มันจะต้องมีทั้งการรับสารเข้ามา เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนี้มันออกเสียงยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันเขียนสะกดยังไง เรารู้จากการฟังและการอ่านนะคะ นี่คือฝั่งหนึ่งการรับสารอ่าครึ่งวงกลม แต่มันยังมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือการ speaking and writing คือการสร้างสารออกไปเนาะ การพูดออกไป การดึงไอ้ที่มันมีอยู่ในหัวเนี่ย เอาคำศัพท์ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป หนึ่งเนี่ย เอาออกมาพูด หรือการเขียนออกมานะคะ ที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของวงกลม ทั้งหมดเนี้ยมันเชื่อมกันหมด ถ้าเกิดสมมุติว่าเราฟังอย่างเดียวฟังฟังโอ้ครูคะน้าพูดไปเรียนมาเรียนมาเรียนมาแต่ไม่เคยได้เอาไปพูดเลย มันก็ไม่ครบวงจรของการเรียนภาษา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฝึกภาษามันต้องเกิดทั้ง input และ output ซึ่งดอกจันประมาณ สามสิบแปด ดอก สี่สิบห้า ดอกนะคะ ทั้งคอร์สเนี้ยเราจะลงแบบ step by step ว่า input ต้องฟังอะไร ฟังยังไง ฟังไม่ออกทำยังไง แล้วค่อยๆเก็บยังไง แล้ว output จะฝึกยังไง ต้องฝึกยังไง ต้องสังเกตอะไร แล้วเอามาใช้ยังไง แล้วถ้าใช้ไม่เป็นเรียงไม่ถูกมันจะต้องทำไง เราจะลงลึกกันแบบเนี้ยตลอดทั้งคอร์ส นี่แหละเราจะค่อยๆสร้าง system กันไปตลอดคอร์สนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ โอเค ต่อไปนี่คือข้อแรก ข้อที่สองคือสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่แค่ โอ้โห มันต้องมี input มันต้องมี output โอ้โห ไฟมาเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> ทำได้กี่วันเนอะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ คือมันทำได้ในระยะยาวแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับว่ามันเรียบง่ายและสนุกมากแค่ไหน Is it simple and fun enough? มันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบ โอ้โห super easy มันง่ายไปหมดเลยฟังก็เข้าใจหมดแล้ว ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่เกิดการพัฒนา แต่มันต้องไม่ยากจนเกินไป ไม่ยากจนถึงขนาดแบบ เฮ้ย ไม่เอามันแล้วนะคะ หรือมันต้องไม่แบบ โอ้ยนั่งทนฟังอีกแล้ว เบื่อจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้นานพอ และทำได้ซ้ำๆซ้ำๆมากพอ สิ่งที่คะน้าจะบอกนักเรียนของคะน้ามากเสมอนะ แล้วก็เป็นกฎที่เราเอาไว้คิดง่ายๆ สมมติว่าเราอยากจะ plan ว่าวันนี้เราจะฝึกภาษายังไงดีเนี่ย คือกฎ เก้าสิบแปดทับหนึ่งร้อย นะคะ กิจกรรมที่เราจะทำเล็กๆทุกวันเนี่ย เป็นไปได้ไหมใน หนึ่งร้อย วันเนี่ย หนึ่งร้อย วันรวมป่วยรวมลาหยุดรวมนู่นรวมนี่ทุกอย่างแล้วนะ หนึ่งร้อย วันทำได้ไหม สิ่งเนี้ยใน เก้าสิบแปด วัน หนึ่งร้อย วันแบบ เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย วันเนี่ย เก้าสิบแปด วันถึงแน่ๆ ถ้าอุ้ยทำลายทำได้แน่ๆ เพราะว่าเวลาตอนเราเริ่มจะฝึกภาษาแรกๆทุกคนเปิดมา โอ้โห เรียน lesson เนี้ย ทุกคนตั้งใจยิ่งใหญ่ใช่ไหมฮ่าทำได้แน่นอน ฉันตั้งใจ ฉันจะเก่งภาษา แต่พอสักพักหนึ่งอะ life always gets in the way ต่อไปสักพักหนึ่งมันจะโอ้ยพอดีว่าป่วยช่วงนี้ พอดีว่าช่วงนี้งานเยอะ พอดีว่าลูกปิดเทอม พอดีว่าวันนี้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย มันจะมีไอ้นู่นไอ้นี่เข้ามา เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้สามารถนั่งเรียน สาม ชั่วโมง แปด ชั่วโมงได้ทุกวัน ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคิดไว้เผื่อเลยคือ เราจะทำอะไรที่มันเป็นเหมือน minimum ขั้นต่ำได้ แต่ยังคงทำสิ่งนี้ซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอได้บ้าง ให้ทุกคนโฟกัสที่การกระทำเล็กๆนะโฟกัสที่การกระทำเล็กๆนะคะแล้วก็โฟกัสที่กระบวนการนะคะ process กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์อ่าไม่สำคัญว่าวันนี้เราฟังแล้วโอ้ฟังออกมากแค่ไหน หรือโอ้เรียงประโยคได้สวยงามแค่ไหน มันคือการค่อยๆเก็บ process นะค่อยๆทำซ้ำๆซ้ำๆมันอาจจะแบบฮัลโหลมันเรียงมันยังไม่เป๊ะ นึกคำนั้นยังนึกไม่ออกสักที แต่ว่าให้โฟกัสที่การกระทำเล็กๆ ที่เราสามารถยังคงทำซ้ำๆซ้ำๆได้นะคะอ่ะลองกันเลยดีกว่าในช่วงนี้นะคะ จุดๆนี้ค่ะ เราจะลอง pause วิดีโอนะ เราให้ทุกคนลองคิดดูคิดคร่าวๆก่อนว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เป็นการฟัง การอ่าน การพูด การเขียนภาษาอังกฤษ ที่เราทำด้วยตัวเองได้เล็กๆอะห้านาที สามนาที สิบ นาทีก็ได้ ลองคิดดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ลองจดดูก่อน เดี๋ยวตลอดคอร์สนี้ทุกคนจะได้ไอเดียเพิ่มมากขึ้น เราจะมีเทคนิคนู่นนี่นั่นมามากขึ้น แล้วเดี๋ยวค่อยมาเติมใน list นี้ แต่ตอนนี้ทุกคนสามารถเปิดมาที่ workbook ของเรานะคะ แล้วมันจะมีช่องให้ทุกคนเขียนนะ เขียนคำตอบของตัวเอง แต่ละคนไม่เหมือนกัน ความชอบ ความเข้าใจ สิ่งที่อยากทำไม่เหมือนกัน ลองเขียนเวอร์ชั่นของตัวเองอะที่เรา plan ไว้อะลงไปก่อนนะคะ ลองดู โอเคแล้วนะคะ ไม่โกงใช่ไหมคะ <laughs> ลองทำดู หรือถ้าตอนนี้ยังไม่สะดวกวนกลับมาทำทีหลังได้นะคะ แต่เราต้องคิด plan นะ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำแทนกันไม่ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน ความสะดวกของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากคอร์สนี้เราจะได้ไอเดียเพิ่มมาเติมในช่องนี้เรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ